ขอต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่ Kitchen Stadium แห่งเชฟกระทะเหล็กประเทศไทยครับ เชฟผู้ท้าชิงของเราวันนี้นะครับเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นที่มากด้วยความสามารถนะครับผมเคยมีประสบการณ์ทำงานอยู่ร้านอาหารญี่ปุ่น ชื่อดังที่ประเทศอิสราเอลและวันนี้เขามาที่ Kitchen Stadium แห่งนี้นะครับเพื่อมาทวงแค้นคืนจากเชฟบุญธรรมนะครับให้กับอาจารย์ของเขาเชฟคำมูลซึ่งเชฟคำมูลเนี่ยก็เป็นอาจารย์ของเชฟบุญธรรมเช่นเดียวกันแต่เชฟผู้ท้าชิงท่านนี้เขาบอกว่าเขาเนี่ยแหละครับเป็นลูกศิษย์มือขวาตัวจริงส่วนเชฟบุญธรรมนะครับเชฟกระทะเหล็กของเราเป็นแค่ลูกศิษย์มือซ้ายเพราะฉะนั้นมือขวาเนี่ยก็ต้องแข็งแกร่งกว่ามือซ้ายเพราะฉะนั้นเขาบอกว่าเขาชนะแน่นอนครับเชิญพบกับเขาเลยครับเชฟชนะชนครับ เชฟชนะชนครับลูกศิษย์มือขวาของเชฟคำมูลซึ่งบอกว่าวันนี้เนี่ยจะเอาชนะเชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กของเราได้แน่นอนวันนี้เตรียมตัวกันมาดีขนาดไหนครับ
พร้อมครับผม ด้วยความสามารถของผมนะฮะ และก็เคล็ดลับที่อาจารย์คำมูลสั่งสอนผมมา
อือฮึ
วันนี้ ผมจะมาทวงแค้นให้กับอาจารย์ผม
โอ้โหโอ้โหอ้าว <laughs> โอ้หนักแน่จริงๆแล้วเชฟจะเอาเทคนิคอะไรมาเอาชนะเชฟบุญธรรมครับ
เทคนิคผมใช้เทคนิคเดียวกันกับเชฟบุญธรรมนะครับแต่เทคนิคของผมเหนือกว่าเชฟบุญธรรมแน่นอนครับ
<laughs> นี่ อาจารย์เดียวกันทุกอย่างเหมือนกันหมดแบบนี้มั่นใจนะว่าจะชนะ
มั่นใจครับผม
โอเคมั่นใจขนาดนี้นะครับผมว่าการแข่งขันวันนี้เนี่ยสนุกแน่ๆครับผมเชิญพบกับเชฟบุญธรรมครับ
และเขาคนนี้คือเชฟกระทะเหล็กจาก Kitchen Stadium เวทีการแข่งขันทำอาหารระดับประเทศที่พร้อมจะต้อนรับผู้ท้าชิงทุกคน เชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรม เชฟบุญธรรมสุดยอดเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่น เชฟผู้หลงไหลในศิลปะการทำอาหารจากต้นตำรับแดนอาทิตย์อุทัยเขาคือซามูไรสัญชาติไทยที่ใช้คมมีดฟาดฟันศัตรู ทั้งแซลมอนปลาฮามาจิหอยงวงช้างซึ่งล้วนปลาชัยให้กับเชฟผู้นี้มาแล้ว และด้วยประสบการณ์ที่โชคโชนบนเส้นทางอาหารญี่ปุ่นเชฟบุญธรรมสืบเคล็ดวิชาจากอาจารย์ต้นตำรับอาหารญี่ปุ่นทั่วสารทิศทำให้รสชาติอาหารที่เชฟทำจึงเหมือนถูกส่งตรงมาจากญี่ปุ่นแท้ๆและนี่แหละครับเชฟบุญธรรมสุดยอดซามูไรแห่งอาหารญี่ปุ่น และในสัปดาห์นี้ท่านประธานก็ได้เกิดจุดประกายความคิดขึ้นมาว่า ผมจำได้ว่าในดินแดนแห่งอาทิตย์อุทัยยังมีวัตถุดิบชั้นเลิศชนิดหนึ่ง ซึ่งถือว่าราคาแพงที่สุดในโลก ด้วยคุณภาพและรสชาติที่เป็นเอกลักษณ์ นักชิมทุกคนต่างต้องการจะได้ลิ้มลองรสชาติความอร่อย และในวันนี้ผมก็อยากให้เชฟทั้งสองได้ลองใช้วัตถุดิบชนิดนี้ รังสรรค์เป็นเมนูเลิศรสแบบสุดยอดดูบ้าง
เชฟชนะชน คุณมีอะไรจะบอกเชฟกระทะเหล็กไหม
เชฟบุญธรรม วันนี้ ผมจะเอาชัยชนะจากคุณไปคืนอาจารย์ให้ได้
เชฟกระทะเหล็กล่ะ คุณมีอะไรจะบอกเชฟผู้ท้าชิงไหม
สำหรับอาจารย์ ผมก็เคารพเหมือนเดิม สำหรับคุณศิษย์ร่วมสำนัก ผมก็เคารพเหมือนกัน แต่บนเวทีแห่งนี้ ผมจะไม่ยอมแพ้ใครเด็ดขาด
และวัตถุดิบหลักของเราวันนี้ก็คือ เนื้อวัวจากเมืองมิยาซากิ
สำหรับวัตถุดิบหลักในวันนี้ก็คือ เนื้อวัวจากเมืองมิยาสกิ เป็นเนื้อวัวชั้นสูง มีราคาแพง และมีรสสัมผัสพิเศษที่มีไขมันแทรกเป็นลายหินอ่อน รสหวานนุ่มลิ้น และในวันนี้เชฟทั้งสองจะรังสรรค์เมนู เนื้อวัวจากเมืองมิยาสกิ ออกมาได้พิเศษขนาดไหน กับการท้าชิงระหว่างผู้ท้าชิง เชฟชนะชน และเชฟกระทะเหล็กอาหารญี่ปุ่น เชฟบุญธรรม กับเวทีการแข่งขันประชันฝีมือทางด้านอาหารอันน่าตื่นเต้นกำลังรอคุณผู้ชมอยู่ครับ การแข่งขันใน Kitchen Stadium เชฟจะต้องสร้างสรรค์อาหารจานพิเศษ สี่ เมนู โดยมีเกณฑ์การให้คะแนนคือ หนึ่ง ด้านรสชาติความอร่อย สอง ด้านความคิดสร้างสรรค์ และการตกแต่งจานให้สวยงาม สาม การดึงรสชาติของวัตถุดิบหลักมานำเสนอได้อย่างครบถ้วน
การแข่งขันจะเริ่มต้นณบัดนี้ อาเรคูซิน
น่ากินน่ากิน
จะบอกว่าวัตถุดิบวันนี้นะครับผมเนื้อวัวมิยาซากินะครับผม
นี่
Rib eye
ใช่แล้วเป็นวัตถุดิบที่ผมรอมานานมากแล้วว่าเมื่อไหร่จะเอามาสักที
อุ้ยเข้าไปหมดเลยครับ
อ่าแต่เซอร์ลอยยังไม่เห็นมีใครหยิบเลยนะฮะ
ครับผมสามส่วนด้วยกันนะครับที่มีมาวันนี้นะมี ribeye นะครับที่เห็นเมื่อกี้นะชิ้นใหญ่ๆข้างบนสุดนะครับผม
ครับ
ทางด้านซ้ายนะครับก็คือเป็นอ่าอ่าเป็นเซอร์ลอยนะครับทางด้านขวาเป็น tenderloin นะครับ
Striploin ฮะ
Striploin
Striploin striploin ครับทุกทีครับ
สังเกตดูนะฮะว่าเชฟกระทะเหล็กของเราเลือก สอง อันเท่านั้นนะครับ คือเลือก rib eye กับส่วนที่เป็น striploin
ครับ
นะฮะนี่ฮะส่วนหนาๆอันนี้นะครับ
อันนี้คือ striploin ฮะ
นะฮะ มีจะมีมันคาดอยู่ข้างบนนะฮะแล้วก็ ribeye
ใช่ครับดูสีครับคือจริงๆแล้วเนี่ยเป็นเนื้อที่แบบพอดูแล้วเนี่ยไม่ว่าส่วนไหนก็จะมีมันแทรกอยู่ไป
โอ้
ครับ
หมดนะครับ
ยนี่ก็น่ากินนะเนี่ย
ครับ
ฮะดูดูไม่
ค่ะน่าทาน
เหมือน
ค่อยออกเลย
มาก
ลายหินอ่อนนะฮะ
ว่าไหนสันในสันนอก
ใช่ใช่
ใช่ครับ
มันมีมันเยอะไปหมดจนดูไม่ออกเลยครับ
เหมือนลายหินอ่อน
ครับอ่าตอนนี้ครับอ่ามาทางอ่า
เชฟผู้ท้า
เชฟผู้ท้า
ผู้ท้า
ชิง
ชิงนะครับ
ชิง
ครับ
นี่ครับวิธีการหั่นนี่คือหั่นเป็นแบบว่า
หั่น ต้องหั่นขวางขวางลายของเนื้อนะฮะ
ใช่ครับ
แล้วก็
หั่นเป็นสเต็กกันนะครับ
เนื้อครับ
สวยงามมาก
อ๋อนี่หั่นเป็นก้อนแล้ว
อ๋อนี่เขา
ก็เลยครับ
นี่เลาะเอาส่วนที่มีเอ็นออกนะฮะ
ใช่ครับ
ไปนะครับ
นี่ฮะแล้วก็จะหั่นเป็นลักษณะคล้ายๆวงกลมนะครับ
ครับฮะ หั่นไปเรื่อยๆ
วันนี้เชฟผู้ท้าชิงนิดสารวนในการเตรียมเนื้ออยู่นะ
นะฮะ โอ้โหใช่ครับ
แล้วสีเนื้อของของอ่าสีเนื้อ
ครับอ้าว
นี่ลักษณะการลงมีดของเชฟบุญธรรมเนี่ยตัดตรงๆนะฮะ
อ่า ครับ
ค่ะ
อ้าวเชฟกระทะเหล็กครับ
ใช่ครับนี่ทางเชฟกระทะเหล็กของเรานะครับ
ครับ
นี่ฮะค่อยๆเลาะเช่นเดียวกันนะครับ
อ่าเลาะเหมือนกันนี่เอาเอ็น
ครับครับ
ดูครับ
ทิ้งนะฮะ
แต่สังเกตนะครับว่าลายของวัวเนื้อมิยาสกินี่เป็นหินอ่อนจริงๆนะครับ
ฮะ ครับ เห็นไหมครับว่าเนื้อนุ่มขนาดไหนครับมีดของ
ครับ
ครับ
เขานี่ครับ
นะ
ลงไปทีเดียวนี่นะฮะแค่เฉือนทีเดียวก็ลงไปแบบนิ่มๆแล้วนะครับโอ้
นะครับ
อืมรู้สึกว่านุ่มนวลเหลือเกิน
โห ใช่ครับดูสีนะฮะสีนี่จะเป็นสีที่สวยมากนะครับสำหรับ
ค่ะ
ใช่ครับ
เนื้อมิยาซากินะครับ
ครับเพราะว่ามิยาสกินี่นะครับเมื่อปี สองพันเจ็ด เนี่ยคือที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขามีการประกวดวัวนะครับประกวดเนื้อวัวเรียกว่าวากิวโอลิมปิก
ค่ะ
โอลิมปิกเลย
โห
โอลิมปิกของเนื้อวัวเลยนะครับเขาประกวดทุกห้าปีแล้วเมื่อครั้งที่เก้าที่เขาไปประกวดไปครั้งนี้เนี่ยมิยา
นะฮะ ครับ
ค่ะ
สกิชนะเลิศหมดเลย
ครับ
โอ้โห
ชนะโกเบมัตสึสกะอะไรหมดเลยเป็นสุดยอดของเนื้อวัวในญี่ปุ่นตอนนี้เลยครับ
ครับ ครับ
โอ้โห
อืม
วันนี้ก็ต้องบอกนะครับว่าเป็นศึกนะครับระหว่างลูกศิษย์นะครับผมซึ่งคนหนึ่งคนคนหนึ่งนี่คือเชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กของเราซึ่งเอาชนะอาจารย์นะครับเชฟคำมูลไปแล้วนะครับ
ครับ
ครับ
วันนี้นะทางเชฟผู้ท้าชิงก็คืออีกลูกอีกหนึ่งในลูกศิษย์ของเชฟคำมูลเชฟชนะชนจะมาจะมาทวงแค้นคืน
ผู้ท้าชิงหมายอันนี้เป็นเป็นเทคนิคการหั่นเนื้อที่น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะว่าถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยฝรั่งจะไม่หั่นอย่างนี้เลย
ครับ ครับ เข้าใจว่าเพราะว่าเนื้อของทางญี่ปุ่นเนี่ยนะครับถึงมันเขามีอยู่แทรกอยู่ในเนื้อเนี่ยเยอะอยู่แล้วเ
ครับ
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 พราะฉะนั้นตรงมันรอบๆเนี่ยคือแทบจะไม่เอาเลย
ครับ
ถ้าเป็นฝรั่งเนี่ยเขาจะเก็บมันเอาไว้ตรงขอบ
กินหมดโอ้โห
อ่า
โอ้สวยงามมากนี่ครับตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กนะครับผมตอนนี้ก็
เชฟ
ค่ะ
จะเริ่มหั่นเป็นลูกเต๋า
ค่ะ
เล็กๆแล้วนะครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้น่าจะประมาณเบอร์อะไรฮะเบอร์สามเบอร์สี่ได้ไหมฮะเอ่อ
ครับ
เอ่อที่ที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาเขาแบ่งเกรดเป็นหนึ่งถึงห้าใช่ไหมครับอัน
ลายหินอ่อน ครับ
ครับ
ค่ะ
นี้คือ เอ ห้า เลยครับ
เอห้า
เอ ห้าเลย
ครับครับ
ดีที่สุดครับ
นะครับ นี่เอห้าเลยดี
เยอะดีสุดครับ
ดีที่สุดฮะ
สุดนะครับที่เรามา
ครับ
ดีสุด
วันนี้
ครับ
แพงสุดอร่อยสุด
ครับของเชฟผู้ท้าเหล็กหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะครับแต่ของของเชฟผู้ท้าชิงหั่นเป็นยาวๆนะ
ครับผมอ่าตอนนี้ก็ยังเป็นเชฟกระทะ ยากนะครับมีดต้องคมมากๆแล้วก็ต้อง
ใช่ครับ
ใช่ครับ
นิ่งมากเพราะเนื้อเนี่ยขาดง่ายมาก
ฮะ
ครับ
สำหรับเนื้อเนื้อ
ค่ะ
ครับ
เนื้อญี่ปุ่นตัวนี้นะครับ
ครับ
มาแล้วครับนี่ดูครับวิธีการหั่นของเชฟกระทะเหล็กครับนะนี่ดูครับดูดูข้างหน้าครับดูข้างหน้าครับ
แล่อันนี้ต้องเรียกว่าแล่อันนี้แล่แล่เนื้อนี่โอ้โห
นี่ทีเดียวเลย
ดูเหมือนใช่เลยนะ
ว้า
ฮะปั๊บ
สวยงามอันนี้หน่อยนี้
ครับดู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 ครับ
วิธีการลงดาบวิธีการลงดาบแบบมั่นใจ
โอ้ยแต่ละท่าของเขา
เห็นไหมฮะ
เห็นไหมครับ
นะครับ
เนี่ย
เขาต้องบรรจง
ฟืบ
ผมถึงผมถึงเข้าใจแล้วว่าอาจารย์แกถนัดซ้าย
ฮะ
นี่มาแล้วเชฟผู้
ผู้ท้าชิงก็
มา
ท้าชิง
เอาลงหมักแล้วครับหมักเกลือฮะ
เดี๋ยวดูนะครับว่าเขาจะหมักใช้อะไรบ้างมีเกลือนะครับ
เกลือครับ
เกลือป่น
ต่อด้วยโอ้โหลายน่ากินจริงโอ้โหมาแล้วครับพริกไทยดำนะครับ
อ่าพริกไทยอ๋อเกลือพริกไทยธรรมดานี่แบบฝรั่ง
พริกไทยดำ
อ่า
พรมพรมลงไป
จริงๆง่ายๆนะครับ
แล้วกลับไหมฮะ
ครับ
ง่ายๆก็อร่อยแล้วนะครับ
ใช่ครับ
พูดไปนี่เหมือนมีกลืนน้ำลายกันไปด้วย
อ่า เห็น
เอาจริงๆ
นะคะ
ไหมครับแค่แค่เมื่อกี้นี้ครับทางทางเชฟผู้ท้าชิงเอามือกดลงไปนี่ไขมันที่ออกมาจากเนื้อเนี่ยนะครับเป็นน้ำเลยนะ
ผมคือ
ครับ
ครับ
เชฟกระทะเหล็กแล้ว
นี่เชฟกระทะเหล็กสับเนื้อแล้วนะครับ
โอ้โหสับละเอียดครับ
สับเนื้อนะครับอย่างที่บอกนะว่าคงทำอะไรเล็กๆนะครับเป็น
แม่
อ่าใช่หรืออาจจะปั้นเป็นก้อนหรือเปล่า
ชิ้นเล็กๆว่าสับเนื้อ
อ่าน่าเป็นไปได้ฮะ
อันนี้ ครับ
ถ้าปั้นเป็นก้อน
คุณจะคิดครับ
ครับผม
การสับเนื้อของเชฟกระทะเหล็กเนี่ยนะครับเขาบอกว่าเมื่อสับให้ละเอียดนะครับจะช่วยไล่น้ำมันส่วนเกินที่ไม่มีประโยชน์ในเนื้อออกนะครับไม่เหมือนกับการใช้เครื่องบดที่น้ำมันยังคงคลุกเคล้าอยู่ทำให้คนทานเนี่ยได้คุณภาพนะครับในการทานเนื้อได้อย่างดีที่สุดเลยล่ะครับ
ถูกอืม
โอ้
นี่ วันนี้นะคณะกรรมการนะครับผมข้างๆผมนะครับพี่อิงนะคร
สวัสัดีครับ
บ ส่วนถัดไปมาครั้งแรกนะฮะลูกสาวของประธานใหญ่ของเราวันนี้นะครับผมน้องแพงครับ
สวัสดีค่ะ
และคนนี้ขาดไม่ได้อีกคนหนึ่งนะครับผมที่ใจร้ายที่สุดนะครับผมพี่บีอนันต์โรจน์
สวัสดีครับ
อ่าครับตอนนี้กลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับเมื่อกี้เห็นเขาหมักไม่แน่ใจว่าใส่อะไรลงไปนะครับ
เชฟผู้ท้าชิงนะครับ
คุณจะคิดครับ
เอ๊ะหรือว่ามิ้น
ที่หมักลงไปเมื่อสักครู่นี้นะครับก็จะเป็นใบชิโซะนะครับซึ่งก็คือใบโอบะนั่นเองจะมีกลิ่นหอมเหมือนมิ้นท์อ่อนๆละครับ
อ๋อ อ่าครับ
อ่าใบ
อ่า มิ้นนะครับ
ใบชิโซะนี่เอาไว้ดับกลิ่นคาวของเนื้อได้ครับ
ครับ
ครับ
อ่าครับ
ตอนนี้ก็คือเนื้อสับนะครับ
นี่ใส่อะไร นี่ใส่อะไร
อันนี้อะไรคะอะไร
ของ
ใส่อะไรเกลือหรือเปล่า
คะน้ำตาลเกลือ
อันนี้น่าจะเป็นของทางเชฟกระทะเหล็กนะ
เชฟ
ใส่
ครับผม
กระทะเหล็กแล้วนะครับ
เกลือฮะพริกไทยพริก
มีปรุงรสด้วยเกลือพริก
พริก
ไทย
ไทยดำ
ไทยขยำขยำ
แล้วก็ยำ
ฮะ
นี่ใช้มือ
อ๋อ
กำลังจะทำอ่าลาบทอด
ฮะ
โอ้ยคงเป็นลาบที่แพงน่าดูเนี่ยก้อนนี้หลายพันนะ
นี่เลยครับผมเนื้อที่เราเอามาวันนี้
ครับ
เนื้อมิยาสกิเนื้อชื่อดัง
ครับ วันนี้เรามาเปรียบเทียบกับเนื้อโคขุนของบ้านเรานะครับจริงๆเนื้อโคขุนบ้านเราก็อร่อยแล้วแต่เนื้อมิยาสกินี่กินแล้วอร่อยเลิศ
ใช่ ครับผม ดูความแตกต่างครับ
มัน
ลายลายสีขาวๆนะฮะ
อันนี้เห็นไหมครับว่า
มันเยอะนะคะ
ไขมันเนี่ยมันจะแทรกเป็นลายหินอ่อนเลย
ค่ะ
ใช่แต่แต่จริงๆไขมันนี่ก็ถือว่าเป็นไขมันดีเหมือนกัน
ซึ่งนี่เป็นข้อดีของเนื้อ ครับซึ่งตัวนี้นะครับราคาของมันในกิโลสองหมื่นกว่ารวมแล้ววันนี้มาทั้งหมดเนี่ยสามแสนกว่าบาทเลย
โอ้โห
อ่า
นี่เชฟผู้ท้าชิงมีปลามาใช้ด้วยนะฮะ
มีปลาด้วยนะครับ
ครับ โอ้ยปลานี้
โอ้โห
โอ้ยแพง
ปลากิน
ปลา
ครับ
กินกิครับ
อืม
ครับผม
โอ้ย
ปลานี่แพงมากนะครับ
แล้วตัวนี้ถ้ากินในเมืองไทยนี่ตัวหนึ่งประมาณ สี่พัน บาทครับ
ครับ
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 อย่างที่เชฟชนะชนเชฟผู้ท้าชิงเขาบอกไว้ครับว่า เชฟบุญธรรมเชฟกระทะเหล็กของเราเนี่ยขี้โม้
อ๋อเหรอฮะ
แล้วก็ชอบใช้ของแพง
อ๋อแล้วแล้วนี่
แต่เขาบอกของเขานี่ใช้ของแพงและแพงกว่าครับ
โอ้โหไม่รู้ใครโม้กว่ากันนะครับ
นะเดี๋ยวต้องมาดูกัน
เอาใช้
อันนี้อะไรคะ
เลื่อยมาฮะ
เชฟกระทะเหล็กมาแล้วเออ
เชฟกระทะเหล็กครับ
อ๋อเหรอคะ
เนี่ยอะไรอ่ะ
หรือเปล่า
นี่ไงงงมากเป็นถ่านป่ะคะ
อยากเห็นจังเลยอ่ะว่า
อันนี้ก็เป็นไม้เป็นไม้แน่นอนนี่ก็เป็นอีกส่วนไม้หนึ่งนะครับอันนี้ smoke chicory ป่ะ
อันนี้อะไรคะ
ไม้
ครับ
สโมกชิค
โอ้คุณชาคิดตาไวนะคะ
เอา
คุณจะ
ครับผม
มาคั่วให้หอมขึ้น
คิดครับ
ครับผม
ที่เห็นนั่นก็คือไม้ซากุระนั่นเองนะครับเขาบอกว่าไม้ซากุระเนี่ยนะครับนอกจากดอกจะสวยงามแล้วลำต้นเมื่อโดนความร้อนแล้วยังส่งกลิ่นหอมออกมาอีกด้วยนะครับคนญี่ปุ่นจึงมักนิยมเอามารมควันในอาหารหลายประเภทเลยล่ะครับ
อืม
วันนี้คงจะแข่งด้วยความเป็นญี่ปุ่นแบบแท้ๆแน่นอนนะครับ
ใช่ครับ
ผู้ช่วย
อ๋อนี่ทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับผู้ช่วยของเขานะครับผมนี่นี่อันนี้ทาราบะหรือเปล่าครับ
นี่ปูครับ
โอ้ของดีทั้งนั้นครับ
นี่นี่สมแล้วใช้ของดีครับ
ครับที่คล้ายๆเรียกเหมือนกับปูปูแมลงมุมอะฮะ
อ่ามาทางเชฟกระทะเหล็กครับตอนนี้ซอสอะไรเอ่ยสีชมพูชมพู
วันนี้
บ๊วยป่ะฮะ
วันนี้หวานแหววอะไรนะครับ
ไม่น่าใช่ครับ
อะไรเนี่ย
น่าจะแบบสตรอเบอรี่นะครับ
เหรอครับ
คุณจะคิดครับที่เห็นนั่นก็คือซอสสายรุ้งนั่นเองนะครับข้างในนะครับจะประกอบไปด้วยอะโวคาโดฟักทองถั่วและแครอทแอปเปิลแดงบีทรูทแล้วก็ข้าวโพดนะครับ
อ๋อโอเคแดงจากบีทรูทใช่
เยอะไปหมดบีทรูท
นี่ไม่เมื่อกี้เราไม่เห็นตอนทำไง
ครับ
ซอสสารพัดผักนั่นเอง
ครับ
นะฮะอาชิม
ชิมอ่าตอนนี้มาทางเชฟผู้ท้าชิงครับ
ผลไม้
ผลไม้หรือเปล่า
อะไรเอ่ย
เป็นลูกอะไรฮะ
อ๋อลูกบ๊วยมาไม่ใช่
ไม่ใช่
อ๋อลูก
ลูก
ท้อ
น่าจะเป็นลูกท้อนะครับอันนี้
คุณจะคิดครับ
ครับ
ที่เห็นนั่นก็คือลูกท้อทองนั่นเองนะครับเขาจะเอามาทำเป็นซอสลูกท้อประกายทองนะครับแล้วก็กีวีสีทองนะครับในเมนูที่ชื่อว่ามิยาซากิจอมจักรพรรดิครับ
นี่ครับกีวี
ครับกีวีทองครับ
ผู้ท้าชิงใช้ของแพงก็คือลูกท้อประกายทอง
ครับ
ทางเชฟกระทะเหล็กของเราใช้แค่มะเขือเทศนะครับ
อ่านี่ดูครับปั่นครับเนื้อก็ออกมาเข้มข้นแน่นอนนะครับ
เหลือเวลาอีกสี่สิบห้านาที
ผ่านไปแล้วสิบห้านาทีเร็วมากเร็วมากครับอ่ะมาทางเชฟกระทะเหล็กกันบ้าง
เส้นเส้นโซมินจะสามสีเลยนะฮะมีเขียวมีชมพู
สวยสวย
สีเขียวนี่ต้องมาจากชาเขียวแน่นอนล่ะ
เหรอเหรอ
คุณจะคิดครับถูกต้องแล้วล่ะครับสีเขียวนั้นของเส้นโซเมนจะผสมชาเขียวนะครับส่วนสีชมพูจะผสมบ๊วยและสีเหลืองผสมไข่ไก่นอกจากนั้นยังมีสีขาวที่ทำมาจากแป้งบาเล่อีกด้วยล่ะครับ
สี
สีเป็นสีสีนะครับนี่ขาดอีกสามเป็นสายรุ้งไปนะ
อ่านี่ครับกลับมาทางเชฟผู้ท้าชิงครับเผาแล้วนี่นี่ดูไขมันที่อยู่ในตัวเนื้อนะครับเขาไม่ได้ใส่อย่างอื่นเพิ่มนะครับ
ไม่ได้ครับเดี๋ยวสุก
ไขมันเยอะมากแล้วเพราะฉะนั้นไฟจะลุกได้ง่ายมาก
เลย
แพงชอบแบบนี้ไหมครับ
เนี่ยกำลังกำลัง
นี่ดูครับ
เนี่ยครับแค่นี้ก็อร่อย
แค่นี้อร่อยแล้ว
โอ้โหอ่ะตอนนี้กลับมาทางเชฟกระทะเหล็กครับ
นี่ครับเนื้ออบควัน
นี่ดูครับอ๋อคือเอาไปลงควันอยู่ข้างในเลย
สุกนิดนิดคือให้ให้ให้ผิวนอกสุกแต่ข้างในนี่ยังฉ่ำแล้วก็ยังโอ้โหต้องเรียกว่าอะไรครับนุ่มนะฮะ
พรุ่งนี้ผมตื่นมาผมจะไปกินเนื้อย่าง
โอเคครับ
อ่าตอนนี้ทางเชฟผู้ท้าชิงตอนนี้นะครับที่เอาเนื้อลงมาใส่ด้วย
นั่นนะลงไป
นี่มันสุกไปทอดมาก่อนแล้วนะครับ
ใช่ครับย่างหรือทอด
ย่างหรือทอดเนี่ย
นะผมว่า
ความชุ่มฉ่ำ
คุณจะคิดครับเนื้อเนี่ยนะครับเขาเอาไปย่างมาก่อนนะครับแล้วก็นอกจากนั้นก่อนที่จะย่างเนี่ยนะครับเขาทาด้วยน้ำผึ้งดอกเอาคาเซียนะครับเสร็จแล้วเขาก็เอามาปั่นรวมนะครับกับครีมสดไข่แดงเกลือนะครับแล้วก็ใส่น้ำผึ้งไปหน่อยแล้วก็จะมีน้ำมันเนื้อย่างนะครับแล้วกรองเอาแต่น้ำในเมนูไอศครีมเนื้อย่างน้ำผึ้งหวานนะครับ
มันน่ากินมากเลย
นี่ครับทางเชฟกระทะเหล็กครับ
เอาไอ้ส่วนที่ติดมันนะที่ที่เจียนออกมาจาก
น้ำน้ำนี่คือมันใช่ไหม
มันครับ
ใช่มัน
ในตัวทั้งนั้นเลยครับผม
โอ้โหกลิ่นมาถึงนี่เลยนะครับ หอมเหลือเกิน
แล้วอู้อ้ากันอยู่ตรงนี้นะ
คุณผู้ชมเห็นพอออกเจมาเห็นอย่างนี้นี่คงตะบะแตก
คุณจะคิดครับ
ครับ
และก็วันนี้นะครับผมขอเสนอเมนูของผู้ท้าชิงถึง ห้า เมนูด้วยกันนะครับ เริ่มจากเมนูแรกไอศครีมเนื้อย่างน้ำผึ้งหวานนะครับ เมนูที่ สอง ก็คือซุปเนื้อหันษา เมนูที่ สาม มิยาสกิจอมจักรพรรดิเมนูที่ สี่ เนื้อใหม่ปลามัน และเมนูสุดท้าย เนื้อคู่ประตูสวรรค์ละครับ
โอ้ย มีห้าเมนูนะนี่เจครับเจ
ห้าเมนูครับ นี่วิธีการชิมซุปนี่เหมือนกันจริงๆ
ต้องตักใส่ถ้วยก่อน
อ่าเหมือนเลยสิบร่วมรุ่น
ครับ
โอ้โหดูดูเนื้อที่
ทางเชฟกระทะเหล็ก
แล่ไว้
แล่บางมากครับ
เอามาม้วนแน่นอนหรือไง หน้าตานะ
โอ้โหนี่ดิครับ
โอ้โหเจียนบางอะไรได้ขนาดนี้
สังเกตมันเนื้อไหมครับที่มันแทรกอยู่ครับอ่า
โอ้โหเหมือนเหมือนกินพวกแบบแฮมเลยนะ
แล้วสียังชมพูอยู่เลยอ่ะ
โอ้โห มาแล้วครับ
นี่ผู้ท้าชิงเอาใบอะไรฮะเนี่ย
เหมือน rocket ครับ
เออเหมือน rocket จริง
ใช่ rocket ใช่ rocket ครับแล้วก็อันนั้นอะไรเอ่ย
แล้วนั่นอะไรเล็กๆ
หรือว่าชิ้นปลาเล็กๆที่สับไว้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ
อะไรเอ่ย
เป็นปลานะคะ
มันน่าจะมันปลาไอ้มันเนื้อ
มันเนื้อ
มันเนื้อครับมันเนื้อครับมันเนื้อ
แล้วก็ห่อ
มันเนื้อครับ
กะว่ามันชุ่มฉ่ำ
โอ้โห
แล้ว
นี่
เนื้อ
เจียนทิ้งซะ
แค่นี้คือกินได้แล้วนะ
ฮะจะแตะซอสนิดเดียวอร่อยแล้ว
อันนี้ก็ทางผู้ช่วยของเชฟกระทะเหล็กนะครับ
นี่
อ่ามาแล้วครับเส้นนะครับ
เส้นโชมินเอามาทำให้มันสวยงามดูดิเอาม้วน
เอามาม้วน
ม้วนแน่นอน
คุณจะคิดครับ
ครับ
เนื้อรมควันที่เราเห็นเนี่ยนะครับผมไปสอบถามเคล็ดลับของเชฟกระทะเหล็กมานะครับเขาบอกว่าก่อนที่จะรมควันเนี่ยต้องซับให้แห้งก่อนเพราะว่าเวลาลมควันเนี่ยน้ำมันของเนื้อจะได้ไม่หยดไปโดนไม้ซากุระนะครับเพราะถ้าหยดโดนแล้วเนี่ยนะครับมีควันเกิดขึ้นมาเนี่ยจะเหม็นสาบเนื้อล่ะครับ
อ๋อ ดีนะ
เทคนิค
นี่ไงอย่างที่พี่ว่าเทคนิคเขาเยอะเลยต้องระมัดระวังช้าหน่อย
ดูเนื้อม้วนฝั่งโน้นก็ม้วนฝั่งนี้ก็ม้วน
อ่ะตอนนี้นะครับผมทางเชฟผู้ท้าชิงนะครับก็คืออ๋อเริ่ม
เชฟผู้ท้า
เริ่มจัดแล้วครับเนี่ย
นี่คือแสดงว่าเตรียมตัวมาดีนะคะ
ก็เชฟชนนะครับเขาบอกว่าเขาเนี่ยศิษย์มือขวาของจริงนี่กำลังอาจจะโชว์ให้ดูก็ได้ว่ามือขวาแข็งแกร่งและว่องไวกว่าศิษย์มือซ้ายขนาดไหน นะครับผมเล่นแบบว่ารวดเร็วมาก
ทางด้านเชฟผู้ท้าชิงศิษย์เอกมือขวาที่หมายจะล้างแค้นให้อาจารย์ก็ออกลีลาการทำอาหารรังสรรค์สุดยอดเมนูออกมาห้ำหั่นกับเชฟกระทะเหล็กอย่างถึงพริกถึงขิงแล้วแบบนี้เชฟกระทะเหล็กจะรับมือกับศึกแห่งความแค้นครั้งนี้ได้หรือไม่ช่วงหน้าห้ามพลาดครับ